ครับถ้าเกิดว่าธุรกิจนี้ในวันหนึ่งไปได้สวยไปได้ไกลตอนนี้อย่างที่ท่านสารวัตรบอกไปได้ไกลแล้วนะฮะที่นิวยอร์กถือว่าไกลพอสมควรสามารถที่จะส่งออกไปขายยังต่างประเทศนะฮะวันหนึ่งเนี่ยจะละทิ้งสำหรับงานที่ทำอยู่ตรงนี้ไหมฮะสำหรับงานเป็นตำรวจเนี่ยครับ
ครับ คงไม่อะครับเพราะว่าหนึ่งสิ่งที่ผมมาเป็นตำรวจเพราะว่าผม เป็นตำรวจและก็ได้เริ่มทำงานนะครับผมมีความสุขจากการได้เห็นรอยยิ้มของคนที่มีความทุกข์
ครับ ครับ
หรือคนที่เดินมาหาเรานะครับแล้วก็ได้เดินมีรอยยิ้มกลับบ้านไป
อืม
นี่ก็ ผมก็ยังติดภาพแล้วก็ยังคงรักกับสิ่งที่ผมทำตรงนี้นะครับ
ครับ
และเมื่อธุรกิจมันเดินหน้าไปได้ก็แปลว่าผมสามารถ ปล่อยให้มันเดินด้วยระบบของมันเอง
อืมเราเซตระบบเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็เชื่อว่างานทั้ง2บทบาทนี้นะฮะทั้งเป็นตำรวจแล้วก็เรื่องของการทำธุรกิจนี้นะฮะก็เป็นงานที่ท่านสารวัตรพัฒน์ ชื่นชอบแล้วก็รักทั้งสองงาน
ครับผม
ไม่ละทิ้งนะฮะงานทั้งสองแบบนี้อย่างแน่นอนนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ท่านต่อไปด้วยละกันนะครับ ทีนี้ไม่ถามไม่ได้เรื่องของราคานะฮะสำหรับผงแกงปรุงรสกึ่งสำเร็จรูปนะฮะ Hot Dot Curry ตัวนี้นะฮะราคายังไงบ้างครับท่านครับ
ปัจจุบันนะครับผมตั้งราคาอยู่ที่35 บาท
ต่อ1 ซอง
ต่อ1 ซองครับก็คือสามารถทำได้1ชามประมาณนี้เลย
ฮะ
ครับ
ราคาเดียวเลยใช่ไหมฮะแล้วก็มีแบบเดียวก็คือ20กรัม
ราคาเดียวครับ ครับผม
ซองละ35บาทนะฮะคุณผู้ชมนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจแล้วฮะอยากที่จะติดต่อสอบถามหรือว่าอาจจะแบบว่าไปหาซื้อได้ที่ไหนยังไง
เดี๋ยวผมเสริมนิดนึงก่อน
ครับ
สำหรับ1ซอง35 บาทนั้นแปลว่า
ครับ
ผู้ที่นำไปใช้เนี่ยไม่ต้องไปซื้อน้ำปลา
ฮะ
ไม่ต้องไปซื้อน้ำตาลปี๊บไม่ต้องไปซื้อส่วนประกอบอื่นๆเพิ่มได้เลย
อ๋อฮะ
ในราคา35 บาทสามารถเป็นแกงได้1ชามเลยครับผม
ฮะ อย่างที่บอกไปก็คืออร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ไม่ต้องปรุงเพิ่มครับผม
สิ่งที่จะซื้อเพิ่มก็คือ
เนื้อสัตว์กับผัก
เนื้อสัตว์กับผักนะฮะแค่นั้น
แค่นั้นเองครับผม
นะฮะแล้วก็คนที่สนใจ
ช่องทางการซื้อขายนะครับตอนนี้ผมมีเว็บไซต์นะครับขายทางออนไลน์นะเป็น www.hot.curry.com นะครับหรือทาง Facebook นะแฟนเพจนะครับ
ครับ
hot.food นะครับ search ได้เลย
อืม
ครับผมหรือว่าจะสามารถโทรศัพท์เข้ามาสั่งได้นะครับก็คือ 0944266987 ครับ
ครับ ครับ
ในอนาคตปัจจุบันนี้มีร้านที่รับไป วางจำหน่ายด้วยครับก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวป้าโอ่งนะครับอยู่ทางสวนหลวง
ครับ ฮะ
นะครับมีวางจำหน่าย
สวนหลวงศรีนครินทร์กรุงเทพมหานคร
ใช่ครับ ครับผม
อ๋อนะฮะก็มี2ช่องทางหลักๆนะฮะคุณผู้ชมอย่างที่สารวัตรได้บอกไปเดี๋ยวเราจะขึ้นนะฮะช่องทางการติดต่อด้านล่างหน้าจอให้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งก็คือเว็บไซต์
ใช่ครับผม
เข้าไปติดตามรายละเอียดหรือว่าสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
อีกนิดนึงนะฮะท่านสารวัตรถ้าเกิดว่าคือนอกเหนือจาก2ช่องทางนี้จะสั่งซื้อได้แล้วเนี่ยคือ หลังจากนี้ต่อไปเราจะกระจายสินค้าไปยังอย่างเช่นห้างสรรพสินค้า
อ่าฮะ
ร้านค้าปลีกค้าส่งเพิ่มเติมยังไงไหมฮะ
ในปัจจุบันนี้นะครับก็มีการติดต่อจากเอเจนต์ต่างชาตินะครับเป็นจำนวนมาก
ครับ อืม
ทำให้ เริ่มมีการจะดิวสินค้าเพื่อส่งออกเป็นหลักนะครับแต่สำหรับตลาด modern trade ก็เริ่มมีติดต่อกันอยู่นะครับคาดว่าในเร็วๆวันนี้อาจจะได้เห็นผลิตภัณฑ์ในซูเปอร์มาร์เก็ตบางแห่ง
อืม ฮะ
ครับผมถ้า
ในประเทศไทยใช่ไหมฮะ
ในประเทศไทยด้วยครับ
อืมจริงๆมองไว้ว่าจริงๆเราอยากจะทำตลาดในประเทศหรือต่างประเทศมากกว่ากันหรือว่าทั้งสองตลาดเลยฮะ
ในตอนแรกที่เราเริ่มทำธุรกิจเรามองที่ตลาดต่างประเทศเป็นหลักครับเพราะว่า
อ๋อฮะ
ในประเทศไทยนี้ก็อย่างที่บอกว่าคนไทยจำนวนมากก็ยังคงที่จะยึดติดที่จะเลือกซื้อพริกแกงไม่อย่าเรียกว่ายึดติดความเคยชินเนาะความเคยชินที่จะใช้พริกแกงเปียกอยู่ครับผมก็เลยยังกลุ่มเป้าหมายอาจจะยังไม่ตรงเท่าไหร่แต่ว่าไปไปมามาคนไทยที่ได้ลองไปใช้กลับชอบและติดใจถามหากันจำนวนเยอะก็เลยกลับมามองที่ตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตไทยเหมือนกัน
ครับ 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 อ๋อฮะ
ครับผม
นี่แหละครับคุณผู้ชมก็เป็นความตั้งใจของท่านสารวัตรพัฒน์สุดท้ายนี้นะฮะให้ท่านสารวัตรในฐานะเจ้าของธุรกิจผงแกงปรุงรสกึ่งสำเร็จรูป Hot Dot Curry นี้นะฮะฝากไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านอีกครั้งกับนวัตกรรมพริกแกงผงตัวนี้รวมไปถึงเรื่องของคุณภาพแล้วก็เรื่องของมาตรฐานในการผลิตให้ท่านสารวัตรฝากไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านเชิญครับ
ครับก็ยังไงขอฝากนะครับพริกแกง Hot Dot Curry นะครับเป็น พริกแกงแห่งโลกอนาคตนะครับที่เรานำเอานวัตกรรมนะครับมาบวกกับวัฒนธรรมรสชาติแห่งความเป็นไทยนะครับเข้าไว้ด้วยกันนะครับเพียงง่ายๆแค่3ขั้นตอนนะครับก็จะได้รสชาติอาหารหรือแกงไทยในแบบฉบับเชฟระดับพระกาฬมาทำให้ทานที่บ้าน ครับผม
ครับ
ก็เท่านี้
ครับเอาละครับวันนี้ก็เรียกว่าเราได้รู้จักกับนวัตกรรมนะเป็นผงแกงปรุงรสกึ่งสำเร็จรูป Hot Dot Curry กันไปแล้วรวมไปถึงแนวคิดในการทำธุรกิจนะครับซึ่งแม้ว่าท่านสารวัตรพัฒน์อาจจะไม่ใช่คนทำธุรกิจที่เก่งที่สุดนะแต่เราก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่จุดประกายให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้เริ่มต้นแล้วก็มีแนวคิดในการทำธุรกิจเป็นของตัวเองสำหรับหลายๆคนที่มีความฝันรวมไปถึงขอฝากนะฮะสำหรับนวัตกรรมผงแกงปรุงรสกึ่งสำเร็จรูปตัวนี้ไว้สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะฮะช่วยอุดหนุนสำหรับสารวัตรพัฒน์กันด้วยนะฮะวันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับท่านที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แนะนำสำหรับนวัตกรรมดีๆแบบนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับและวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Most Exclusive ลงเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมส่วนในตอนหน้าอันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนวัตกรรมหรือว่าเรื่องราวดีๆอะไรที่น่าสนใจก็อย่าพลาดนะครับสามารถติดตามได้รวมไปถึงใครที่พลาดนะฮะไม่สามารถที่จะรับชมแบบสดๆก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ Most Science Channel วันนี้เราทั้งสองท่านนะฮะพร้อมด้วยทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ